สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอพอดแคสต์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรื่องที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้เป็นเนื้อหาและประสบการณ์จริงที่มีบุคคลท่านหนึ่งนะครับไม่ประสงค์ออกนามได้ถ่ายทอดและเล่าถึงประสบการณ์ตรงที่เกี่ยวกับศาสตร์เรื่องราวลี้ลับโดยบังเอิญ ซึ่งแอดจะขอสมมุติเป็นบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ผมมีแผนว่าจะเดินทางไปหาร้านเลี่ยมกรอบพระแถวแถวอำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งพื้นที่แถวแถวที่ผมอยู่ ส่วนมากมีชาวอิสลามอยู่มากกับผมไม่ใช่คนในพื้นที่แถวนั้น เพราะผมเองก็เป็นคนต่างจังหวัด จึงไม่ได้รู้จักมักคุ้นกับคนแถวนี้ จากนั้นผมค้นหาร้านตามอินเทอร์เน็ต แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปตาม จี พี เอส ซึ่งที่ผมพักอยู่กับร้านเลี่ยมกรอบพระที่ผมกำลังจะไปนั้น ห่างกันประมาณ แปดถึงเก้า กิโล ซึ่งพอขับไปสักระยะ ผมก็ได้ไปเจอกับร้าน แล้วผมก็เดินเข้าไปถามช่างว่า พี่ครับ เลี่ยมพระให้ผมหน่อยครับ พอช่างได้ดูพระที่ผมจะเลี่ยม ช่างก็ตอบกลับมาว่า อืม ไม่มีกรอบที่พอดีกับพระที่น้องจะเลี่ยมเลย ผมก็เลยถามช่างว่า แล้วถ้าจะเลี่ยมกรอบพลาสติกล่ะครับพี่ ช่างก็ตอบกลับมาว่า ถ้าน้องจะเลี่ยมเป็นกรอบพลาสติกนะ ได้ครับ แต่อาจจะใช้เวลาถึง สี่ถึงห้า วันนะครับ น้องต้องทิ้งพระเอาไว้ ได้หรือเปล่าล่ะ ผมก็เลยตอบช่างกลับไปว่า อืม ถ้ารออีกหลายวันคงยังไม่สะดวกครับ ช่างก็เลยยิ้มให้ แล้วก็ลากันตรงนั้น จากนั้น ผมก็ขับรถออกมาจากร้าน แล้วก็มองดู จี พี เอส ร้านที่สองที่จะเลี่ยมกรอบพระที่อยู่ใกล้ที่สุด พอกดดูในโทรศัพท์ก็ไปค้นหาข้อมูลคนที่รับเลี่ยมกรอบพระ ซึ่งข้อมูลก็มีน้อยซะจริง แต่แล้วผมก็เข้าไปเจออยู่ที่ที่หนึ่งที่อยู่ในพื้นที่อำเภอในอำเภอหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี แต่ห่างจากร้านแรกที่ผมอยู่ไปอีกสักประมาณ เก้า กิโล ผมก็คิดในใจว่า เฮ้ย ต้องขับรถไปไกลอีกละ จะเลี่ยมกรอบพระสักองค์ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ จากนั้นผมก็ขับรถไปตามเส้นทาง จี พี เอส พอขับไปสักพัก ผมก็มาถึงหน้าทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมองเห็นป้อมยามเก่าๆ ซึ่งมันดูค่อนข้างที่จะทรุดโทรมเป็นอย่างมาก อยู่ข้างหน้าทางเข้า ทางเข้าหมู่บ้านโครงการนี้ ผมก็คิดในใจและรู้สึกว่า อืม มันใช่จริงหรอ เพราะรู้สึกว่าทางเข้านั้นมันเหมือนไม่ใช่หมู่บ้านที่คนอยากจะอยู่สักเท่าไหร่นัก เพราะทางเข้าหมู่บ้านนั้นมันอยู่ค่อนข้างที่จะลึกมาก แต่ผมก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะเลี้ยวเข้าไปนะ ผมลองตัดสินใจขับรถยูเทิร์นวนกลับมาอีกรอบ เพื่อเช็คกับ จี พี เอส อีกรอบว่ามันใช่ทางเข้านี้จริงๆ พอ จี พี เอส พาผมกลับมาถึงหน้าทางเข้าทางเข้าหมู่บ้านนี้อีกครั้ง ผมก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าหมู่บ้านตรงนั้นอีกสักครั้ง พอ จี พี เอส มันบอกให้ผมเลี้ยวเข้าตรงหมู่บ้านนี้อีกครั้ง ผมก็เลยตัดสินใจลองเลี้ยวเข้าไป พอขับไปเรื่อยๆ ผมก็เอ๊ะในใจว่า ทางเข้าหมู่บ้านนี้ทำไมมันลึกจังเลยวะ หรือ จี พี เอส มันจะมั่วหรือเปล่า เพราะสองข้างทางมองไปรอบๆ มันเป็นพื้นที่ที่หญ้าขึ้นรก พอขับไปได้สักหนึ่งกิโล จี พี เอส มันก็บอกให้เลี้ยวตามที่มันบอก พอขับไปได้สักระยะ ผมก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่ จี พี เอส พาเข้ามา ร้านเลี่ยมกรอบพระที่สอง ผมก็ดับเครื่องยนต์ แล้วก็เดินลงจากรถ แล้วก็เดินเข้าไปถามช่างว่า อืม ร้านพี่ใช่ร้านเลี่ยมกรอบพระใช่ไหมครับ พี่ช่างแกก็บอกว่า แป๊บหนึ่งนะน้อง พี่ขอเวลาแป๊บหนึ่ง พอสักพัก ช่างก็เลยตอบกลับมาว่า ใช่ครับ แต่พี่เลี่ยมเป็นกรอบพลาสติกนะน้อง เพราะถ้าน้องจะเลี่ยมแบบเป็นตลับหรือพวกสแตนเลส ที่ร้านพี่อาจจะไม่มีนะครับ ผมก็ตอบช่างกลับไปว่า โอเคครับพี่ ผมยังไงก็ได้ครับ ช่างเลยถามมาว่า น้องทิ้งพระไว้ก่อนได้ไหมล่ะ เพราะอาจใช้เวลาหลายวันหน่อยนะ ผมก็เลยตอบพี่ช่างแกกลับไปว่า อืม พอดีผมมาจากพื้นที่แถวนี้ จุดๆๆ พอดีผมหาร้านเลี่ยมแถวๆนั้นที่ผมอยู่ ไม่เจอสักร้านเลยครับ ผมเลยค้นหาตามร้านอินเทอร์เน็ต แต่ก็ยังไม่เจอ ช่างก็เลยหัวเราะ โหน้อง มาไกลเลยนะ แถวๆที่น้องอยู่ มันจะไม่มีจริงๆเลยหรอ แล้วพี่ช่างเขาก็ตอบกลับมาว่า อืม เอางี้ งั้นพอมีเวลารออยู่ได้อยู่เนาะ แต่พี่มีแต่กรอบประเภทพลาสติกนะครับ ผมก็เลยตอบพี่แกกลับไปว่า ได้เลยครับพี่ ไอเราก็คิดในใจเล่นๆแหละว่า โห มาตั้งไกลขนาดนี้ ถ้าไม่เลี่ยมก็เสียเวลาทิ้งนะสิ แล้วผมก็มองไปที่รอบๆร้านพี่เขา แล้วก็ดูบรรยากาศ ซึ่งมันก็ดูแปลกๆนิดหน่อย ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก จากนั้นแล้วก็มีการชวนกันพูดคุย สัพเพเหระ เรื่อยเปื่อย พอพูดคุยกันสักพัก ผมกับพี่ช่าง ก็เข้าเรื่องพระเครื่อง ช่างก็ถามว่า น้องได้พระองค์นี้มาจากที่ไหนหรอ กลิ่นพระนี้ขึ้นจมูกเลย ผมก็อมยิ้ม ตอบพี่เขากลับไปว่า อ๋อ ผมได้พระองค์นี้เช่าบูชามาจากทางภาคใต้อะครับพี่ พอพูดมาถึงตรงนี้ ผมก็ไม่ได้เล่าลงรายละเอียดที่มาของพระที่ผมได้มาให้พี่เขาฟัง แต่ผมจะบอกทุกคนที่มาของพระเครื่องที่ผมได้มาได้รับฟังกัน พระองค์ที่ผมนำไปเลี่ยมนี้คือพระที่ทำมาจากผงกระดูกผี ซึ่งมีผงเท่ากระดูกคนตายมาก เป็นร้อยเป็นพันศพ จากเชิงตะกอนเผาศพโบราณทางใต้ จากนั้นผมก็คุยกับช่างต่อเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของขลังต่างๆ กับลูกค้าที่มาเลี่ยมวัตถุมงคลต่างๆ และลูกค้าที่เอาเครื่องรางแปลกๆนำมาเลี่ยมด้วยมีเยอะไหมครับพี่ แกก็ตอบกลับมาว่า อืม จริงๆก็มีเยอะนะน้องนะ เพราะคิวช่วงนี้พี่ก็แน่นเลย ผมก็ตอบพี่ช่างแกกลับไปว่า อ๋อครับครับ ดีแล้วครับพี่ มีงานก็มีเงินใช้อะเนาะ แล้วพี่ช่างแกก็เปิดเรื่องขึ้นมาด้วย จากประสบการณ์ตรงของพี่เขา พี่ช่างแกก็เล่าว่า จริงๆนะพี่มีลูกค้าอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเข้ามาเลี่ยมของขลัง ซึ่งก็เป็นเวลาช่วงบ่ายๆเหมือนกับน้องนี่แหละ แต่พอเขานำเครื่องรางชนิดหนึ่ง มาเลี่ยมใส่กรอบด้วย เครื่องรางที่ลูกค้าคนนั้นเขาเอามาเลี่ยมด้วยนะ มันคือตะปู ซึ่งถ้ามันเป็นตะปูธรรมดาทั่วๆไป ก็ว่าไปอย่าง แต่เผอิญไอ้ตะปูนี้มันเป็นตะปูตอกฝาโลงศพคนตายนะสิน้อง จากนั้นพี่ช่างแกก็เล่าต่ออีกว่า จริงๆตะปูนี้มันมีชื่อของมันอยู่นะ ชื่อว่าตะปูสังควานอน พี่ไม่รู้ว่าน้องเคยได้ยินไหม ผมก็ตอบกับพี่ช่างไปว่า อ๋อ พอเคยได้ยินมาบ้างครับ ฟังจากเรื่องเล่าต่างๆตาม YouTube นะครับพี่ แล้วผมก็อมยิ้ม แล้วพี่ช่างแกก็เล่าต่ออีกว่า น้องรู้ไหมว่า ไอ้คนที่นำตะปูนี้มาเลี่ยมใส่กรอบนะ มันบอกว่ามันเป็นคนเล่นของ แล้วไอ้คนนี้น่ะ มันก็ถามพี่อีกว่า ถ้าผมจะสวดคาถาบางอย่าง ตอนที่พี่กำลังเลี่ยมใส่กรอบอยู่ พี่จะโอเคไหม พี่ช่างแกก็อมยิ้ม แล้วก็ตอบกลับไปว่า เอาเลยครับ ตามสบาย จากนั้น พี่ช่างแกก็ทำกรอบเลี่ยมวัดขนาดเพื่อที่จะทำให้มันพอดีกับตะปู พอไอ้คนที่เล่นของเริ่มสวดคาถา ตอนที่กำลังเลี่ยมใส่กรอบอยู่นั้น พี่ช่างแกก็พูดขึ้นมาว่า เออ แต่คาถาที่ไอ้คนที่เล่นของสวดนะ มันเป็นบทสวดที่แปลกจริงๆแหละ ซึ่งตัวพี่เองก็ไม่เคยได้ยินนะ และไม่คุ้นหูเลย เพราะมันไม่ใช่บทสวดนะโมตัสสะ ที่เราคุ้นเคยกันนะนะ แกก็หัวเราะเบาๆ ผมก็ยิ้มหัวเราะแห้งๆ แล้วผมก็เลยถามพี่ช่างไปว่า อืม แล้วพี่มีประสบการณ์เด็ดๆขนาดนี้ ทำไมไม่ลองเอาไปเล่าในรายการผีดูครับ แกก็พูดกลับมาว่า อ๋อ ไม่ดีกว่าน้อง แล้วพี่แกก็อมยิ้ม ผมก็ถามพี่ช่างแกไปอีกว่า แล้วพี่ช่างเคยมีเรื่องดาร์กแบบนี้อีกไหมครับ พี่ช่างแกก็พูดขึ้นมาว่า มีสิ แกก็อมยิ้มปนหัวเราะเบาๆ จากนั้นแกก็เล่าอีกเรื่องหนึ่งให้ผมฟัง ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวกับผ้า เป็นผ้าดิบผืนหนึ่ง เรื่องนี้พี่ช่างแกบอกว่า คำว่าผีสำหรับพี่มีอยู่จริงๆในโลกก็ตอนนี้แหละน้อง เพราะพี่อะเจอกับตัวเองเลยล่ะ เพราะตอนที่พี่กำลังเลี่ยมทำกรอบใส่ไอ้ผ้าดิบผืนผืนนี้น่ะ พี่น่ะเจอกับตัวเองเลยแหละ เจอตอนที่พี่กำลังเลี่ยมทำกรอบไอ้ผ้าดิบผืนผืนนี้นี่แหละ ผมก็เลยยิ้มให้กับแก พี่ช่างแกก็เล่าต่อว่าจริงๆมันยังมีลูกค้าอยู่คนคนหนึ่ง นำผ้าผืนนี้มาเลี่ยมใส่กรอบ แต่เขามาทิ้งไว้กับพี่นะ เพราะพี่ก็ต้องทำตามออเดอร์ ตามคิว แต่น้องรู้ไหมว่า ไอ้ผ้าผืนนี้น่ะ ที่พี่กำลังเลี่ยมอยู่ตอนนั้นน่ะ มันเป็นผ้าอะไร ผมก็คิดแล้วก็ตอบแกไปว่า ถ้าเป็นผ้าขาวแล้วเป็นผ้าดิบอีกด้วย ถ้าให้ผมเดานะ แล้วเอามาทำเป็นเครื่องรางอีก ผมคิดว่าคงเป็นผ้าห่อศพ ใช่ไหมครับ พี่ช่างแกก็อมยิ้ม แล้วก็ตอบกลับมาว่าใช่ พี่บอกเลยว่ามันมีคราบติดอยู่กับผืนนี้เยอะเลย ผมก็เลยถามแกไปว่า น่าจะเป็นคราบน้ำเหลืองหรือเปล่าครับ พี่ช่างแกก็ตอบกลับมาว่า พี่ก็คิดว่าคงใช่แหละ พี่ช่างแกก็เล่าต่อว่า ตอนที่พี่กำลังเลี่ยมกรอบวัดขนาดให้พอดีกับไอ้ผ้าผืนนี้อยู่ ตรงกับโต๊ะหน้าบ้านตัวนี้เลย ตอนนั้นก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆแล้ว พี่ก็นั่งวัดขนาดผ้าอะไรของพี่ไป พอพี่แกพูดมาถึงตรงนี้ อยู่ๆมันมีจิ้งจกตกลงมาใส่แกหรือเปล่า เพราะพี่ช่างแกก็บอกว่าปกติจิ้งจกที่บ้านแกน่ะเยอะ ครั้งแรกแกก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมาย แกก็นั่งทำของแกไปเรื่อยๆ พอครั้งที่สอง จิ้งจกตกลงมาใส่อีกแล้วเหรอวะ ทำไมมันตกมาถูกตัวตลอดจัง แกก็เลยก้มลงหันไปดูข้างล่าง ขาบ้าง หันซ้ายหันขวา หันหลัง หันหน้าขึ้นไปดูฝ้า ดูเพดาน ก็ไม่เห็นมีจิ้งจกสักตัว แกก็เลยเริ่มแปลกใจ และคิดในใจว่า อะไรวะ แกก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมาย พี่ช่างแกก็ทำเลี่ยมกรอบใส่ผ้าผืนผืนนั้นไปเรื่อยๆ พอมันมีครั้งที่สามเท่านั้นแหละ พี่ช่างแกเริ่มรู้สึกไม่ดีละ แกก็เลยหยุดเครื่องมือทั้งหมด จากนั้นแกก็เริ่มหันมองไปรอบๆบริเวณรอบๆบ้านแก และก็ก้มดูขาบ้าง ดูฝ้า ดูเพดาน อีกครั้ง หันไปดูข้างหลัง แต่ก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติสิ่งใด แกก็เริ่มรู้สึกใจไม่ค่อยดีละ หรือเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่มองไม่เห็น พอคิดอย่างนั้นใจก็หวั่นๆ พอแกก้มไปดูใต้โต๊ะทำงานที่แกกำลังนั่งทำงานอยู่เท่านั้นแหละ พี่ช่างแกบอกว่า นาทีนั้นคือ คือแกตกใจอย่างสุดๆ ใจนี่สั่น ตุบๆ มองไปเห็นภาพเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ผมยาว นั่งขดตัวอยู่ใต้โต๊ะทำงานของแก ซึ่งหันมามองสบตากับแก เต็มสองตาเลย ซึ่งบนโต๊ะทำงานไม่มานั่ง มีบริเวณอื่นตั้งเยอะแยะ กับไม่มาปรากฏตัวนะ แต่ดันมาปรากฏตัวให้เห็นใต้โต๊ะ ตรงที่พี่กำลังนั่งทำงานอยู่นะสิ แกก็เล่าต่อว่า ตอนนั้นน่ะ คือขนนี่ลุกสู้เลยล่ะ นาทีนั้นนะ พี่นี่ทิ้งทุกอย่างที่พี่ทำอยู่ทั้งหมดเลย แล้วพี่ก็วิ่งหนี ขึ้นไปข้างบนบ้าน พี่นี่ปิดประตูเข้าห้องนอนเลย แต่ ประตูหน้าบ้าน พี่ไม่ได้ปิดนะ พี่ช่างแกก็เลยบอกว่าพี่ก็เปิดทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ เปิดมันจนถึงเช้านั่นเลย พี่ช่างก็หัวเราะ นาทีนั้นนะ โห พี่ว่านะ ถ้าใครเจอแบบนี้อย่างพี่อ่ะ คงไม่มีใครกล้าลงมาดู หรือมานั่งสังเกตหรอกว่าเขายังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ผมก็อมยิ้มตามพี่ช่าง ที่ได้เล่าถึงประสบการณ์ตรง ที่ได้ประสบพบเจอมากับตัว ผมก็เลยถามแกไปอีกว่า แล้วประตูหน้าบ้านที่เปิดไว้ พี่ไม่กลัวผีเข้ามาหรอ หรืออย่างน้อยก็กลัวของหายหรอครับพี่ ผมก็หัวเราะ พี่ช่างแกก็พูดว่า โห พี่บอกเลยณตอนตอนนั้นนะ มันไม่มีใครมีกระจิตกระใจไหวพอที่จะลงไปดูหรอกนะน้องนะ เจอกับตัวสักขนาดนี้ แต่ผีน่ะ ถ้าจะเข้ามาในบ้านพี่นะ พี่ว่า เขาเข้ามาไม่ได้หรอก เพราะเราไม่ได้อนุญาตให้เขาเข้าเข้าบ้านเรา พี่ก็มีของขลัง มีพระอยู่ทั้งชั้นล่างและชั้นบนเลยเหมือนกัน แกก็หัวเราะเสียงดัง คือแล้วแต่เถอะ ถ้ามันจะหาย พอฟังเรื่องราวที่แกที่แกเล่ามาต่างๆ จนจบ พี่ช่างแกก็ลืมตัวไปเลยว่า ต้องไปรับลูกเวลาบ่ายสาม พวกเราเองก็คุยกันจนเพลิน จนลืมดูเวลาไปเลย พี่ช่างแกก็เลยเลี่ยมกรอบพระให้ผมจนเสร็จ จากนั้น ผมก็จ่ายเงินอะไรไปเรียบร้อย ซึ่งผมเองก็บอกไปว่าไว้คราวหน้า ถ้าผมมีพระ จะส่งพระมาเลี่ยมอีกนะครับพี่ จากนั้นผมก็ขอตัวลากัน ซึ่งเรื่องเล่าในคลิปวิดีโอนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปวิดีโอเรื่องเล่าประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราและทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เองแอดก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ